ตอนที่เจ็ด พวกคุณใช้แต่เทพในที่จอดรถ แต่ไม่ยอมใช้เทพในชีวิตกันเลย อีกครั้งหนึ่ง เรื่องเกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศ หลายปีก่อน ผู้ร่วมงานของฉันเคยรู้สึกขัดใจ ที่จะต้องบอกข้อความสื่อสารจากฉันออกไป เกี่ยวกับเรื่องสภาพภูมิอากาศ เพราะว่ามันใช่ภาวะโลกร้อนไหม ไม่ใช่เลย แล้วมันจะดีขึ้นไหม ก็ไม่อีกนั่นแหละ เพราะว่ามันเป็นวัฏจักรที่จะต้องใช้เวลาครบรอบถึงสองชั่วอายุคน ดังนั้นมันจึงจะมีแผ่นดินไหวอยู่ต่อไป มีสึนามิ มีภูเขาไฟระเบิด และมีพายุอยู่ต่อไป เพราะนี่คือกระบวนการปรับตั้งค่าใหม่ให้กับชีวิตในมหาสมุทร และมนุษย์ก็จะต้องผ่านพ้นมันไปให้ได้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม นี่คือวัฏจักร วัฏจักรหนึ่ง วัฏจักรที่เป็นที่รู้จักกันดี และถูกคาดหวังเอาไว้อยู่แล้ว แต่เพราะว่ายุคสมัยนี้พวกคุณยังไม่เคยผ่านมันมาก่อน พวกคุณจึงยังไม่เข้าใจมันดีพอ ฉันอยากจะบอกพวกคุณว่า พวกคุณเองก็มีสัญชาตญาณอย่างรู้ เช่นเดียวกันกับสัตว์ทั้งหลายนั่นแหละ เพื่อเอาไว้ใช้เป็นเครื่องมือ ที่จะช่วยให้พวกคุณปลอดภัย ในช่วงเวลาและสถานที่สถานที่จำเป็น แต่พวกคุณกลับไม่เชื่อสัญชาตญาณของตัวเองซะนี่ โอ้ พวกคุณจะใช้เทพในที่จอดรถ แต่ไม่ยอมใช้เทพในชีวิตจริงเลย วงเล็บนะคะ หมายถึงเวลาเราขับรถไปที่ไหน ที่หาที่จอดรถยากๆ เรามักจะลุ้นหรือภาวนาขอให้มีที่จอดรถ แล้วทันใดนั้น รถคันข้างหน้าก็ถอยออกมาพอดี เราจึงมีที่จอดพอดี เรียกว่ามีเทพแห่งที่จอดรถอยู่ตรงนั้น จากผู้แปลค่ะ เรื่องเล็กๆน้อยๆนี้ มันง่ายสำหรับพวกคุณที่จะเข้าใจ แต่ว่าเรื่องใหญ่ๆ ยังเป็นเรื่องลึกลับสำหรับพวกคุณอยู่ แต่มันก็เป็นกระบวนการเดียวกันนั่นแหละ นั่นก็คือ ข้าแต่พระวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ข้าควรจะอยู่ที่ไหน ข้าแต่พระวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ข้าควรจะไปที่ไหน แล้วจิตวิญญาณก็จะตอบคำถามนั้นของพวกคุณ ณ ตอนนั้นเลย โดยที่พวกคุณจะรับรู้คำตอบได้จากสัญชาตญาณการหยั่งรู้ แต่สิ่งแรกที่พวกคุณมักจะทำก็คือการพูดออกมาว่า นั่นไม่ใช่เลย เพราะว่านั่นเป็นความคิดของฉันเองต่างหากล่ะ ไม่ใช่เลย เสียใจนะ ฉันกำลังรอคอยเสียงตอบลงมาจากฟ้าอยู่ พวกคุณยังไม่เข้าใจอีกหรือว่านั่นแหละ คือวิธีการที่พระเจ้าใช้พูดกับแต่ละคนล่ะ ซึ่งก็คือพูดผ่านทางเสียงเล็กๆที่จับมือพวกคุณไว้นั่นแหละ และก็คือสัญชาตญาณอย่างรู้อันแรกที่ผุดขึ้นมาหลังจากถามคำถามออกไปแล้วนั่นแหละ บางครั้งพวกคุณก็ได้คำตอบก่อนที่จะถามคำถามด้วยซ้ำไป เพราะว่าพวกเรารู้พวกคุณกำลังจะถามคำถามนั้นออกมา เพราะว่าบางครั้งพวกเราก็ร้อนใจอยากจะให้คำตอบนั้นแก่พวกคุณมาก หรือตื่นเต้นมากเพราะลุ้นอยู่ว่าพวกคุณจะถามคำถามนั้นหรือไม่ ดังนั้นพวกเราจึงตอบคำถามนั้นให้กับพวกคุณก่อนที่พวกคุณจะถาม เพื่อเป็นการบอกทางเอาไว้ก่อน นี่คือการชี้แนะแนวทางให้ นั่นคือสิ่งที่จะคาดหวังได้ ซึ่งมันจะมาพร้อมกับแนวคิดในการฟื้นฟูดาวเคราะห์โลกดวงนี้ และปีนี้ก็เป็นปีแรกที่มันจะถูกทำให้เกิดขึ้นมากขึ้นด้วย คราวนี้พวกคุณจะยอมรับมันหรือว่าจะโยนทิ้งมันไป เพราะคิดว่ามันเป็นความคิดที่พวกคุณปรุงแต่งมันขึ้นมาเองล่ะ ตอนที่แปด บันทึกแห่งฟ้า การเปิดเผยถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในฟิสิกส์ ตอนนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องฟิสิกส์กันเถอะ เพราะว่าตอนนี้พวกเราสามารถที่จะเปิดเผยอะไรบางอย่างได้แล้ว ซึ่งเป็นสิ่งที่สวยงาม ที่กำลังเริ่มเกิดขึ้นแล้วในวงการวิทยาศาสตร์ของพวกคุณ และก็กำลังเริ่มที่จะถูกมองเห็น และเป็นที่เข้าใจกันบ้างแล้วด้วย และสิ่งที่พวกคุณมีอยู่ตรงหน้าพวกคุณขณะนี้ก็คือ สุภาพบุรุษคนหนึ่งที่กำลังนั่งอยู่บนพื้น เขาชื่อยาวี ซึ่งฉันรู้จักเขาเป็นอย่างดี วงเล็บนะคะ ตอนนี้ไคลออนกำลังพูดถึง ดอกเตอร์ทอดอยู่ ซึ่งเป็นนายแพทย์และเป็นนักวิจัยด้าน ดี เอ็น เอ และยังเป็นสมาชิกในทีมของไคลออนอีกด้วย เขากำลังนั่งอยู่บนพื้นในห้องประชุมแห่งนี้ ดอกเตอร์ทอดได้รับระบุโดยไคลออนว่า ในอดีตเขาเคยเป็นนักวิทยาศาสตร์ ชาวเลโมเรียมาก่อน และเคยทำหน้าที่เป็นผู้เก็บรักษาความสัตย์จริงต่างๆภายในวิหารแห่งการกลับคืน สู่ความเป็นหนุ่มเป็นสาวของชาวเลโมเรียมาก่อน ซึ่งเรื่องนี้ไคลออนกล่าวไว้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ในหนังสือของไคลออนเล่มสอง จากผู้แปลค่ะ ข้อมูลที่ธนาคารหน่วยความจำ อาคาชิป ถ่ายทอดเข้าไปในตัวของมนุษย์แต่ละคนนั้น มันน่าสนใจมากใช่ไหม อาคาของพวกคุณก็คือหน่วยความจำของจิตวิญญาณของพวกคุณเอง ที่ถูกออกแบบมาให้ปลดปล่อยข้อมูลเกี่ยวกับอาคาของพวกคุณออกมา เมื่อพลังงานของโลกเปลี่ยนแปลงไป จนถึงระดับที่มันมีความเหมาะสม ที่จะเริ่มต้นเกิดการกระบวนการเปิดเผยได้แล้ว วงเล็บนะคะ หมายเหตุหนึ่ง สรุปว่าข้อมูลที่อยู่ใน Akashic Record นี้ จะค่อยๆถูกปลดปล่อยออกมาให้พวกเราได้รู้ ก็ต่อเมื่อระดับพลังงานของโลกเพิ่มสูงขึ้นจนถึงระดับที่เหมาะสมกับการที่จะเปิดเผยนั้นๆได้แล้วเท่านั้น จากผู้แปลค่ะ หมายเหตุสอง Akashic Record หรือบันทึกแห่งฟ้า คือบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับรายละเอียดทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของแต่ละคน และในทุกๆภพชาติเอาไว้ ซึ่งระบบบันทึกแห่งฟ้านี้ มันมีส่วนประกอบอยู่สามส่วนด้วยกัน ซึ่งได้แก่ หนึ่ง ถ้ำแห่งการสร้างสรรค์ สอง โครงข่ายพลังงานคริสตัลไลน์ของโลก สาม ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ ตอนที่เก้า Cold Fusion นิโคลาเทสลาเคยสร้างวัตถุไร้น้ำหนักในห้องปฏิบัติการของเขาได้ ซึ่งก็คือสิ่งที่พวกคุณเรียกว่าการต้านแรงโน้มถ่วงนั่นเอง เขารู้วิธีที่จะส่งกระแสไฟฟ้าแบบไร้สาย โดยผ่านทางพื้นดินไม่ใช่ผ่านทางอากาศ ผ่านทางพื้นโลกไม่ใช่ผ่านทางบรรยากาศ และเขาก็ผิดหวังที่เขาไม่สามารถพิสูจน์ได้ดีกว่านั้น เพราะว่าเทคโนโลยีสมัยนั้นยังไม่มี และยิ่งไปกว่านั้น ระดับพลังงานของโลกแบบที่ตระหนักรู้ได้ในตอนนั้น ก็ยังไม่พร้อมสำหรับเขาอีกด้วย เขาจึงไม่สามารถผ่านพ้นอุปสรรคด้านความเชื่อของคนอื่นๆได้ แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้เขากลับมาแล้ว และก็เช่นเดียวกันกับไอน์สไตน์พวกคุณจะรู้ว่าเป็นพวกเขาเมื่อพวกคุณได้เห็นสิ่งที่พวกเขาทำ
แล้วแล้ว
ตอนนี้พลังงานของโลกของพวกคุณกำลังอยู่ในระดับที่เหมาะสม และพร้อมแล้วสำหรับทฤษฎีบางทฤษฎี ที่เคยเป็นทฤษฎีที่เกิดขึ้นก่อนเวลาอันควรของพวกมันเองมาก่อน แม้ว่าตอนนั้นพวกมันจะมีความถูกต้องพอๆกันกับตอนนี้ก็ตาม จงจับตาดูการพลิกโฉมใหม่ของวิทยาศาสตร์ทั้งหมดให้ดี เพราะว่ามันจะระเบิดขึ้นอย่างทันทีทันใด พร้อมกับวิธีการแก้ไขปัญหาใหม่ๆ ในเรื่องที่พวกคุณได้ค้นพบวิธีการแก้ปัญหากันมานานหลายปีแล้วนั้น แล้วพวกคุณก็จะพูดว่าทำไมพวกเขาถึงไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อนเลยนะ อย่างไรก็ตาม จงคาดหวังถึงเรื่องปฏิกิริยาโคฟิวชันด้วย เพราะฉันเคยบอกพวกคุณมาก่อนหน้านี้แล้วว่า การทดลองเกี่ยวกับปฏิกิริยาโคฟิวชันอันนั้น เป็นการทดลองที่ให้ผลการทดลองที่ถูกต้องแล้ว วงเล็บนะคะ ไคลออนกำลังกล่าวถึงเรื่องการทดลองของพรและเฟรสแมน เมื่อในอดีตที่ได้รับความสำคัญน้อยมากๆ และสาเหตุที่การทดลองหลายๆ ครั้ง ไม่สามารถให้ผลการทดลองซ้ำๆเหมือนเดิมได้ นั่นก็เพราะว่าการทดลองเหล่านั้นไม่ได้ตระหนักถึงคุณลักษณะบางอย่างของแม่เหล็กที่ไปมีผลกระทบต่อการทดลองเหล่านั้นด้วยนั่นเอง การทดลองเหล่านั้นได้ดำเนินการในชั้นใต้ดิน ที่มีการติดตั้งสาธารณูปโภคด้านไฟฟ้าไว้รอบๆตัวพวกเขา พวกเขาคิดไปว่ามันเป็นแค่เรื่องของสารเคมีเฉยๆเท่านั้น แต่อันที่จริงแล้วมันไม่ใช่ มันเป็นเรื่องการค้นพบโดยบังเอิญด้านฟิสิกส์ที่ยังคงความลับอยู่จนกระทั่งบัดนี้ แต่มันเป็นผลของการรวมด้านเคมีและแม่เหล็กเข้าด้วยกัน ซึ่งมีน้อยคนนักที่กำลังพยายามทำอยู่ในขณะนี้ และสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับเทสลาก็เช่นเดียวกัน เขาสามารถสังเกตเห็นวัตถุบินออกจากโต๊ะทำงานได้จริงๆ แต่เขาก็ไม่รู้จริงๆว่าเพราะอะไร แต่เขารู้ว่ามันจะต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับการออกแบบด้านแม่เหล็กอย่างแน่นอน แต่เขาก็ไม่สามารถเริ่มต้นออกแบบด้านแม่เหล็กที่ว่านั้นได้ เพราะข้อจำกัดด้านเครื่องมือ และเทคโนโลยีสมัยนั้น พวกคุณนึกออกไหม ตอนนี้พวกคุณก็เข้าใจถึงความท้อแท้ใจของพวกเขาแล้วนะ นั่นแหละคือสิ่งที่มันมักจะเกิดขึ้นกับความก้าวหน้าของโลกใบนี้ ตอนที่สิบ ปรับจูนต่อไพเนียลแบบล้ำลึก สนทนากับยาวี ตอนนี้ทอดอยู่ที่นี่แล้ว และในพลังงานใหม่นี้ บันทึกแห่งฟ้าตั้งแต่สมัยเลโมเรียของเขา ก็เริ่มที่จะเปิดเผยให้เขาได้เห็น ในสิ่งที่เขาเคยรู้แล้ว พลังงานนี้เคลื่อนที่ไปข้างหน้า แล้วปลดปล่อยความทรงจำต่างๆ ที่ถูกบันทึกไว้ออกมา สู่จิตสำนึกของเขา แต่เขาก็ไม่ได้รับพวกมันมาหมดในคราวเดียวหรอกนะ พวกคุณก็ด้วยเช่นเดียวกัน ก่อนหน้านี้เขาได้เริ่มต้นแสวงหาวิสัยทัศน์นั้นมาแล้ว วงเล็บนะคะ พูดถึงวิสัยทัศน์เกี่ยวกับ ดี เอ็น เอ ของเขา เมื่อหลายปีที่แล้วจากผู้แปลค่ะ แต่ตอนนี้เขาก็กำลังจดจำเรื่องต่างๆ ที่กำลังถูกปลดปล่อยออกมาให้กับเขาทีละน้อยทีละน้อยได้แล้ว ข้อความต่างๆของฉันที่ส่งถึงยาวี เกี่ยวกับการปรับจูนต่อไพเนียลแบบล้ำลึกของเขา ไม่ได้มาจากอีเทอร์ ซึ่งเขาก็รู้อยู่แล้ว แต่เราอยากจะพูดว่าเขาต้องการกระตุ้นเพียงนิดหน่อยเท่านั้น เพื่อที่เขาจะได้ตรงกับนาฬิกาของปี สองพันสิบสอง ซึ่งมันก็ได้ผล และเขาก็มีความพร้อมแบบทันเวลาพอดี แต่เขารู้ข้อมูลนี้อยู่แล้ว เขาสะดุดใจและรับรู้ถึงโทนของเสียงที่ใส่เข้าไปด้วยกันอยู่แล้ว วงเล็บนะคะ ไคลออนน่าจะกำลังพูดถึงโปรเจกต์ร้องเพลงประสานเสียงของชาวเลโมเรียของดอกเตอร์ทอด เพราะช่วงหลังจากนี้ไป ไคลออนก็มีพูดถึงเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง จากผู้แปลค่ะ เพราะว่าเขารู้เรื่องเกี่ยวกับวัฏจักรของฟิสิกส์ที่ไม่มีใครพูดถึงดีอยู่แล้ว และเพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงจะมาพูดถึงมันกัน ตอนที่สิบเอ็ด ที่ที่ชาวกลุ่มดาวลูกไก่ เลือกที่จะลงมาเป็นสถานที่แรก วิหารแห่งการกลับคืนสู่ความเป็นหนุ่มเป็นสาว ในยุคสมัยของอาณาจักรเลโมเรีย ดอกเตอร์ทอดเคยเกิดเป็นคนที่ชื่อยาวี มาก่อน และเขาก็มีสิ่งที่เรียกว่า วิหารแห่งการกลับคืนสู่ความเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ ซึ่งในสมัยยุคแอตแลนติส ก็เคยมีความพยายามที่จะฟื้นฟูวิหารนี้ขึ้นมาหลายครั้งต่อหลายครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ เพราะว่ายาวีไม่ได้อยู่ที่นั่นด้วย ยาวีมีคุณสมบัติพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง ที่ชาวเลโมเรียก็รู้ว่ามันไม่ธรรมดา ซึ่งคุณสมบัติที่ว่านั้นก็คือเขามีอายุยืนยาวกว่าชาวเลโมเรียโดยทั่วไปถึงสามเท่าตัว เพราะฉะนั้น เขาจึงมีความลับบางอย่างเก็บไว้ในตัวเขาเองอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความลับเกี่ยวกับพลังงาน และ ดี เอ็น เอ ในวิหารแห่งการกลับคืนสู่ความเป็นหนุ่มเป็นสาวนี้ เขาได้ค้นพบอะไรบางอย่าง ที่กำลังจะเป็นผลงาน ที่กำลังจะถูกค้นพบอยู่ในขณะนี้ด้วย แต่เพราะว่าฉันไม่มีนาฬิกา ดังนั้นฉันจึงไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันถึงจะถูกค้นพบจริง แต่เดี๋ยวพวกคุณก็จะได้รู้เอง ดังนั้นตอนนี้ฉันจึงจะพูดกับยาวีเพื่อที่จะสอนเขาต่อไป สวัสดีตอนเช้ายาวี วงเล็บนะคะหมายเหตุ เวลาในตอนนั้นไม่ใช่ตอนเช้าเพราะว่าการประชุมในครั้งนี้ มันเกือบจะ สิบเจ็ดนาฬิกาอยู่แล้ว แต่หลายคนก็ไม่เคยสังเกตเห็นจุดนี้ มันเป็นมุกตลกของไคลออน ดอกเตอร์ทอดบอกว่า สวัสดีท่านครูรู้แห่งแม่เหล็ก ไคลออนบอกว่า เราเคยพูดคุยกันมาก่อนแล้ว เราเคยทำเช่นนี้มาก่อนแล้ว แต่เราทำแบบนี้เป็นการส่วนตัว คุณไม่ได้กำลังถูกประจาน เพราะว่าพวกเราจะถ่ายทอดข้อความนี้ด้วยความรักเสมอ แต่เพียงเพื่อที่จะเค้นเอาประเด็นต่างๆ ที่มีอยู่ที่นั่นเรียบร้อยแล้ว ให้ออกมาเท่าที่จะเป็นไปได้เท่านั้นเอง ดังนั้นพวกมันก็จะออกมาประจวบเหมาะกับนาฬิกาของพวกคุณพอดี วงเล็บนะคะ อีกครั้ง พูดถึงการเวลาแบบสามมิติของพวกเรา คุณจำอะไรได้บ้างเกี่ยวกับวิหารแห่งการกลับคืนสู่ความเป็นหนุ่มเป็นสาวนี้ ไม่ว่าจะในแง่มุมไหนก็ตาม คุณจำได้ไหมว่ามีพลังงานอะไรอยู่ที่นั่น ดอกเตอร์ทอตอบว่ามันมีการใช้งานของแกนแม่เหล็กที่อยู่ภายในของโลก ที่ถูกทำให้เข้มข้นขึ้นเป็นพิเศษ แล้วในบางพื้นที่ และถูกทำให้เข้มข้นสูงขึ้นไปอีก โดยระดับความสูง ไคลออนบอกว่า คุณจำได้แล้วที่รักทั้งหลายจงฟัง และจงอ่านให้ดี วิหารแห่งการกลับคืนสู่ความเป็นหนุ่มเป็นสาวนี้ ตั้งอยู่บนยอดเขาของอาณาจักรเลโมเรีย ซึ่งในสมัยนั้นอาณาจักรเลโมเรียเอง ก็เป็นภูเขาที่สูงที่สุดในโลกอยู่แล้ว ซึ่งจนวันนี้มันก็ยังคงเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในโลกอยู่ ซึ่งแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันจมอยู่ใต้น้ำเท่านั้นเอง และทุกวันนี้มันถูกเรียกว่าฮาวาย ซึ่งหมู่เกาะฮาวายก็คือ หมู่ของยอดเขา ของภูเขายักษ์ลูกหนึ่งเท่านั้นเอง และถ้าวัดความสูงจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนสุด มันก็จะเป็นภูเขาที่สูงและใหญ่ที่สุดในโลก มันมีหิมะปกคลุมที่ยอดเขา แม้ในทุกวันนี้ก็ด้วย พวกคุณสามารถจินตนาการถึงความสูงที่สุดกว่า สองหมื่น ฟุต ของมันออกมาได้ไหม พวกคุณนึกออกไหมว่ามันสูงใหญ่ขนาดไหน ถ้าสามารถมองเห็นมันได้จากอวกาศโน่น นี่แหละคือที่ที่ชาวกลุ่มดาวลูกไก่เลือกที่จะลงมาเป็นสถานที่แรกล่ะ เพราะว่ามันเคยเด่นชัดจริงๆ ยาวี คุณอาจจะยังจำได้ว่าคุณเคยหนาวอยู่เสมอ หนาวอยู่ตลอดเวลา คุณไม่สามารถที่จะมีเครื่องทำความร้อนในวิหารนั้นได้ ไม่เช่นนั้นแล้วกระบวนการนี้มันก็จะไม่ได้ผล ตอนที่คุณได้เห็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ยุคปัจจุบันกำลังทำกันอยู่บนหน้าจอ ที่ผู้ร่วมงานของฉันเคยทำให้ดูนั้น คุณเห็นอะไรที่น่าสนใจ จนทำให้คุณจำอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ไหม พวกเรากำลังพูดถึงเรื่องอุณหภูมิกันอยู่ พวกเรากำลังพูดถึงความหนาวซึ่งหนาวมากๆกันอยู่ และมันก็ช่วยให้ความต้านทานในกระแสการไหลของพลังงานลดน้อยลงได้จริงๆ อันที่จริงคือตัวเร่งปฏิกิริยาที่ทำให้เกิดความแรงของแม่เหล็กเพิ่มสูงขึ้นได้ถึง สิบ ร้อย หรือแม้แต่พันเท่าเลยทีเดียว ซึ่งอยู่กับอุณหภูมิโดยปราศจากการใช้เครื่องจักรกลที่ต้องใช้เทคนิคใดๆทั้งสิ้น ซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่ง ท่ามกลางหลายสิ่งที่ทำให้คุณสามารถทำในสิ่งที่คุณได้ทำไปแล้วในวิหารแห่งนั้นได้ ตอนที่สิบสอง มนุษย์เป้าหมาย ฉันต้องการจะถามคุณว่าคุณจำได้มากแค่ไหนเกี่ยวกับเครื่องไม้เครื่องมือทางกายภาพที่จำเป็นสำหรับการดำเนินการดังกล่าวนี้ และที่ฉันถามคุณเรื่องนี้ก็เพราะว่าฉันอยากจะรู้ว่าอาคราสของคุณเตรียมพร้อมไว้ให้คุณมากน้อยแค่ไหนแล้วเท่านั้นเอง พวกเราเคยพูดกันไปแล้วว่ามันมีอะไรบางอย่างเรียกว่ามนุษย์เป้าหมายด้วยใช่ไหม ดอกเตอร์ทอสตอบว่าในช่วงเวลานี้สิ่งที่เป็นกุญแจสำคัญก็คือตัวขับแม่เหล็กที่มีรูปทรงเลขาคณิตพิเศษบางอย่าง ทั้งที่อยู่เหนือและอยู่ใต้สิ่งที่เรียกว่า มนุษย์เป้าหมาย ดังนั้นมันจึงมีทั้งแม่เหล็ก และมีทั้งจุดศูนย์ที่จะไปสร้างการ entanglement ขึ้นมา และมันก็มีความสำคัญของการหมุนไปทิศทางตรงกันข้ามกัน และการสปริงไปทิศทางตรงกันข้ามกันเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย วงเล็บหมายเหตุนะคะ ปรากฏการณ์ entanglement ของอนุภาคระดับควอนตัม เป็นปรากฏการณ์ที่อนุภาคตัวหนึ่งของอิเล็กตรอน สามารถรับรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับอนุภาคอีกตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นคู่ของมันได้ แม้ว่าทั้งสองจะอยู่แยกห่างจากกันไกลแค่ไหนก็ตามแต่ จากผู้แปลค่ะ ไคลออนบอกว่า ดีมาก น่าประทับใจมาก เอาล่ะ คราวนี้ ปัญหาข้อใหญ่ก็คือ นั่นก็หมายถึงว่า มนุษย์ถูกทำให้ entangle กันใช่ไหม แล้ว entangle ของมนุษย์ที่ว่านั้น มนุษย์คนนั้น entangle แบบควอนตัมกับอะไร คุณจำได้ไหม ฉันขอถามคุณว่า มีมนุษย์กี่คนที่อยู่ในห้องนั้น ดอกเตอร์ทอสตอบว่า ประมาณสิบคน ไคลออนบอกว่า ถูกต้องแล้ว แล้วมีมนุษย์คนไหนที่เป็นพิเศษไหม ดอกเตอร์ทอสตอบ มีมนุษย์คนที่เป็นแม่แบบ ไคลออนพูดต่อว่า ถูกแล้ว ถูกต้องแล้ว ถ้าคุณจำคุณลักษณะพิเศษอะไรของมนุษย์ต้นแบบคนนั้นได้บ้าง หมายถึงคุณลักษณะที่สามารถสังเกตได้ เวลาที่เรามองดูเขาน่ะ เพราะว่าคุณยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ ดังนั้นวันนี้ พวกเราจึงกำลังจะกระทุ้งความทรงจำของคุณซะหน่อย คุณคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม ดอกเตอร์ทอดแน่นอนได้อยู่แล้ว ตอนที่สิบสาม ปรากฏการณ์ที่มีชื่อว่า อำนาจแม่เหล็ก ไคลออนพูดว่า เดี๋ยวฉันจะกลับมาที่คุณใหม่นะยาวี แต่ตอนนี้ฉันจะพูดถึงกระบวนการหนึ่งซะก่อน เพื่อที่พวกคุณทุกคนจะได้เข้าใจว่ามีอะไรกำลังเกิดขึ้นอยู่ ในกระบวนการนี้มันมีการเปิดเผยเอาไว้แล้ว และตอนนี้ฉันจะพาพวกคุณเข้าไปในโครงสร้างระดับอะตอม ฉันเคยทำเช่นนี้มาก่อนแล้ว แต่ฉันยังไม่เคยพาพวกคุณมาถึงสภาวะนี้เลย ฉันอยากให้พวกคุณมองดูที่อิเล็กตรอนตัวหนึ่งพร้อมๆกัน สมมติว่าพวกคุณอยู่ที่นั่นและมีขนาดเล็กพอๆกับมัน มาถึงตรงนี้ค่อยๆพูดช้าๆนะ ผู้ร่วมงานของฉัน เพราะว่าตัวคุณเองยังไม่เคยได้รับการอบรมเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก่อน และมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากที่คุณจะต้องถ่ายทอดข้อความออกมาเท่าที่มันถูกสื่อมาเท่านั้น อย่าไปต่อเติมส่วนใดของมันทั้งสิ้น วงเล็บนะคะ ไคลออนพูดกับนายลี นักฟิสิกส์บอกว่า อิเล็กตรอนสปิน แต่จริงๆแล้ว พวกมันไม่ได้สปิน หรือหมุนปั่น แต่อย่างใดเลย เพราะว่าพวกมันทำเช่นนั้นไม่ได้ เพราะว่าอิเล็กตรอนไม่มีพื้นที่ผิว เพราะว่าพวกมันคือพลังงาน ดังนั้นพวกมันจึงไม่สปริน แต่พวกมันมีศักย์ไฟฟ้าแทน ทุกๆอนุภาคที่อยู่บนโลกใบนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกคุณสามารถมองเห็นได้ ทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลแห่งนี้ ล้วนถูกสร้างขึ้นมาให้มีความเป็นขั้วเหมือนกันหมดทั้งสิ้น อันนี้เป็นข้อมูลใหม่สำหรับพวกคุณแล้วนะ ทุกสิ่งทุกอย่างถูกสร้างมาให้มีความเป็นขั้ว และทุกสิ่งทุกอย่างก็ถูกออกแบบมาให้ทำให้ตัวเองสมดุลให้ได้ และเพราะความเป็นขั้วที่พวกคุณเรียกกันว่าขั้วบวกและขั้วลบนี่เอง จึงทำให้พวกมันต้องเคลื่อนที่ และพยายามที่จะทำให้ตัวมันเองอยู่ภายในสนามสนามหนึ่ง ด้วยความสมดุลให้ได้ ซึ่งพวกมันที่ว่านี้ก็หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างเลยทีเดียว ทั้งที่เป็นวัตถุธาตุทางกายภาพและอื่นๆด้วย แต่อย่างไรก็ตาม ความเป็นขั้วทั้งหมดก็มีแนวโน้มที่จะถูกทำให้ลำเอียงได้ โดยสิ่งที่ฉันจะเรียกว่าแรงกดดันจากเพื่อน ดังนั้นเมื่ออิเล็กตรอนที่มีสิ่งที่พวกคุณเรียกกันว่าประจุ หรือสปิน และมีขั้ว เช่น ประจุบวกเป็นต้น ก็จะถูกดึงดูดโดยพวกที่มีประจุลบ เพื่อให้พวกมันทั้งหมดนี้กลายเป็นกลางขึ้นมาให้ได้นั่นเอง พวกมันค้นหาซึ่งกันและกัน เพื่อที่จะทำให้ตัวเองเป็นกลาง และอยู่ในความสมดุล พวกมันค้นหาความสมดุล เพราะว่าถ้าพวกมันไม่อยู่ในความสมดุลแล้ว พวกมันจะไม่มีความสุข ที่ฉันใช้คำนี้ก็เพราะว่า ฉันต้องการที่จะเน้นย้ำถึงสภาวะของอนุภาคทางฟิสิกส์ที่ยังไม่พบความสมดุลเท่านั้น แต่เพื่อที่จะทำให้ผู้ที่แม้ไม่ได้อยู่ในแวดวงวิทยาศาสตร์ด้วย ก็สามารถที่จะเข้าใจซาบซึ้งถึงสภาวะนี้ได้ แต่แม้แต่กับอะตอมทั้งหลายเองก็เถอะ มันก็ไม่ใช่ว่าทุกๆอะตอม จะต้องมีจำนวนอิเล็กตรอนที่จับคู่กันได้ลงตัวพอดีเสมอไปหรอก เพราะว่ามันไม่มีกฎสำหรับอะตอม ว่าอิเล็กตรอนจะต้องถูกสร้างขึ้นมาเป็นจำนวนเลขคู่เสมอ ดังนั้นบ่อยครั้ง มันจึงมีสิ่งที่ฉันเรียกว่า ยังขาดคู่ ซึ่งเมื่อใดที่เกิดสิ่งนี้ขึ้น อะตอมทั้งอะตอม ก็จะมีประจุเป็นบวกหรือเป็นลบทันที ขึ้นอยู่กับว่ามันขาดคู่อะไรไป และเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น อะตอมอะตอมนี้ก็จะค้นหาอะตอมอื่นๆที่ยังไม่ครบคู่เหมือนกัน แต่มีประจุที่ตรงข้ามกัน ซึ่งปรากฏการณ์นี้มีชื่อเรียกว่า อำนาจแม่เหล็ก ฉันเพิ่งอธิบายเรื่องอำนาจแม่เหล็กจบไปเดี๋ยวนี้เอง ซึ่งตอนนี้นักวิทยาศาสตร์รู้ส่วนหนึ่งของมันเรียบร้อยแล้ว แต่สิ่งที่พวกเขายังไม่รู้ก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างมีความเป็นทวิภาวะ พวกเขาก็สงสัยมันอยู่เหมือนกัน และมันก็มีทฤษฎีอยู่หลายทฤษฎี ที่จะแสดงให้เห็นประเด็นที่ว่านี้ในไม่ช้านี้ และที่ฉันบอกกับพวกคุณไปในวันนี้ก็เพราะว่า เรื่องนี้มันมีอยู่ในใจของใครบางคนตลอดเวลาอยู่แล้ว ดังนั้นจากสิ่งที่เล็กที่สุดไปจนถึงสิ่งที่ใหญ่ที่สุด และแม้กระทั่งกาแล็กซี่เอง ก็ยังมีความเป็นขั้วด้วย เพราะว่าที่ใจกลางของกาแล็กซี่ของพวกคุณ และสิ่งที่พวกคุณเรียกว่าหลุมดำนั้น แท้ที่จริงแล้วมันคือ เครื่องผลัก ดัน ควอนตัม และเดี๋ยวอีกสักครู่ ฉันจะบอกพวกคุณว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น